เสก 12 คำทำเสน่ห์ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอมาเสนอวิธีทำเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การทำเสน่ห์นั้นก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับตำราและครูบาอาจารย์แต่ละสำนักท่านจะสอนกันมาอย่างไรนะ สูตรนี้ท่องเพียง 3 จบกับคาถาไม่กี่คำในการทำเสน่ห์ แต่ต้องมีใบมะเขือบ้ามาเป็นส่วนประกอบ ใบเดียวก็พอ ไม่ต้องคัดเลือกอะไรมากนะ เอาดูให้สมบูรณ์นะ ทำได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ เขียนชื่อบุคคลคนนั้นลงบนใบมะเขือบ้า แล้วเสกด้วยมนต์นี้ 3 จบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม ภะสะอิตตามหสุราสวาหุม โอม ภะสะอิตตามหสุราสวาหุม โอม ภะสะอิตตามหสุราสวาหุม เสกครบ 3 จบนะ แล้วซุกเอาไว้ใต้ที่นอนของเรา ตำราบอกว่าคนคนนั้น คนที่เราหมายตานั่นแหละ ก็หมายถึงทุกเพศทุกวัย หมายถึงใครก็ได้ที่เราเจาะจงนะ สิ่งนี้เหมาะกับคนที่เขาโสดนะ คนที่เขายังไม่แต่งงาน หรือพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ถ้าเขามีคู่มีครองแล้วไม่ควรทำ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ถ้าผิดจารีตประเพณีอย่าไปทำ สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องห้าม ได้แล้วห้ามเลิกนะ เสร็จแล้ว ถ้าได้สมประสงค์แล้วให้เอาไว้ที่ใต้ที่นอนตลอด ใบมะเขือบ้าตัวนี้นะ ผลก็คือผลจากที่เราทำนะ ตำราบอกว่าบุคคลผู้นั้นจะอยากมาหาเรา ไม่ว่าด้วยวิธีไหนจะมาหาเมื่อไหร่ ผู้เราคงไม่มีคำตอบให้ ที่ว่าไม่มีคำตอบให้หมายถึง การปลุกเสกหรือการกระทำของแต่ละบุคคลนั้นความเพียรไม่เท่ากัน สังเกตจากคำถามนะ บางคนถามมาว่าไม่ท่องนะโมสามจบได้ไหม เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมจะไม่ท่อง ไม่อธิษฐานได้ไหม อยากให้อีกฝ่ายมาหาเราเลยโดยไม่ต้องทำอะไรได้หรือเปล่า คำถามแบบนี้ก็มีนะ บางคนบอกว่าคาถายาวเกินไป ไอ้คำถามที่บางทีก็เหมือนจะแบบ ถ้ามันดูยากจนเกินไป มันลำบากจนเกินไป ก็ไม่ต้องทำนะ แค่นั้นนะ ง่ายนิดเดียวนะ สังเกตจากบางคำถามเหมือนจะลองภูมิหรือเปล่า ไม่ทราบแน่ บางคำถามก็อาจจะไม่รู้แบบบริสุทธิ์ใจก็มี ฉะนั้นการที่เราจะไปว่า 3 วัน 7 วันเกิดไม่เป็นไปตามนั้น ก็จะหาว่าผู้เล่านั้นโม้เกินความจริง บางคนเห็นผลวันที่ 4 บางคนเลิกทำไปแล้ว เขากลับมาในอีกไม่กี่วัน เขามาหาในอีกไม่กี่วัน บางรายทำแค่ข้ามคืน ก็ได้รับข่าวดีแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เราไม่สามารถระบุชัดเจนได้ มันขึ้นอยู่กับคนทำ ทุกๆคำถามจริงๆแล้วผู้เล่ามีคำตอบนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวกันทั้งหมด และความเชื่อก็คือความเชื่อ เราก็ควรมีสติแยกแยะเพื่อประโยชน์ของแต่ละบุคคล สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนนะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า เรื่องของเวทมนต์คาถาไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะอยากใช้แล้วเห็นผลเลย เหมือนการเดินไปเปิดไฟหน้าบ้านแบบนั้นคงไม่ใช่ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นเขาคงไม่ต้องไปยกครูร่ำเรียน เฝ้าบำเพ็ญเพียรเจริญศีลภาวนาทำสมาธิให้เสียเวลา แต่หากตั้งใจจริงมีศรัทธาอันแรงกล้า วาสนามีต่อกัน ผู้เล่าเชื่อว่ามันก็ไม่แน่ เพียงแค่ก่อนสวดท่องก็ควรจะรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาก่อน การใช้คาถาก็ควรจะสวดมนต์ไหว้พระกล่าวขออำนาจบารมีครูบาอาจารย์มาช่วยดลบันดาลให้บังเกิดแรงครูหนุน จากนั้นก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็ว่าคาถาไป อย่างน้อยๆไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นความลับก็ยังจะเป็นความลับ เว้นเสียแต่ว่าจะอยากป่าวประกาศบอกชาวบ้านเขาเอง หากใครไม่รู้จักมะเขือบ้าทางภาคกลางเขาเรียกว่าดอกลำโพง มีหลายสีนะ สีขาวสีม่วง พวกเราเคยเห็นสีขาวกับสีม่วง หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ บางพื้นที่เรียกว่ากาสลัก ทางช่องเคยนำเสนอมาแล้วหนึ่งคลิป ชื่อคลิปนั้นว่ามนต์เสน่ห์หมากเขือบ้านะ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เคยมีคนทำสำเร็จมาแล้ว อันนั้นก็มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลที่จะตั้งใจทำจริงไหม ทำได้จริงหรือเปล่า และหากท่านใดไม่เชื่อจะขอบพระคุณมากนะครับ เพียงจะขอแค่ให้ท่านเลื่อนผ่านไป อย่างผู้มีการศึกษารู้กาลเทศะ เข้าใจในมารยาทวิถีของผู้เจริญ จงเชื่อเถอะว่าคนที่เขามีความเชื่อเขาเองก็มีสติ คิดออกแยกแยะเป็น หากการนำเสนอไปขัดอกขัดใจท่านใด ผู้เล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ การที่เราไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะเห็นด้วย แล้วคิดอย่างเดียวกัน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ พบแต่ความโชคดีมีชัย สุขีมั่น นับมื้อนับวันมีความสุข อันหมู่มวลความทุกข์ป่วยไข้หวัดไอให้ห่างหาย คันแม่นหมายยอดแก้ว คันพบแล้วให้มีชัย หมายประสงค์สิ่งใดให้ได้สมดังใจปอง หวังเงินทองกะให้ได้มี หวังในลอตเตอรี่กะให้โชคดีหมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ